ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม xdev เหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานเลยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาสอนทำบอทต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี ที่สอง อี พี นี้ผมก็จะมาแนะนำในการ เอ่อ สร้าง เอ่อ สร้างพวกข้อความ broadcast หรือว่าทำ rich menu ทำนู่นทำนี่นะครับ แล้วก็ให้เรียนรู้คำสั่งที่บอทเราสามารถทำได้นะครับ ก็เอาจริงๆนะครับ ก็คือวันนี้ผมก็จะยกเลิกในการเป็นบอทเนอะ แล้วก็ให้มันมาแสดงผลเป็นตัว Line Official Account นะครับ ก็คือว่าเราสามารถผูก line bot กับ Line Official Account ก็ได้ หากว่าถ้าเราอยากจะปิดการทำงานของบอทเนี่ย เราก็สามารถปิด webhook แล้วก็ใช้โหมดของบอทใน ไลน์ ได้เลยนะครับ วิธีนี้มันก็จะมีข้อดีนะครับ ข้อดีในหลายๆเรื่องนะครับ เช่น ตอนเช้าเราอาจจะเปิดเป็นบอทนะครับ ให้บอทตอบอัตโนมัติ ตอนกลางคืนหลังจากที่เราเสร็จงานนะครับ เราอาจจะคุยกับลูกค้าด้วยตัวเราเองนะครับ ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งครับ ดังนั้นเราควรรู้เอาไว้ทั้งสองอย่างนะครับ หนึ่งก็คือบอท สองก็คือเป็นบอทของ ไลน์ นะครับ อ่ะ เข้าใจกันไหมครับ เรามาเริ่มในส่วนของ เอ่อ บอทของ ไลน์ กันก่อน อันนี้ก็เป็นบอทที่เขียนให้ดูครั้งที่แล้วนะครับ ก็คือ Abdul Bot นะครับ Abdul Bot ก็มีความสามารถหลายอย่างนะครับ อ่ะ ลองพิมพ์คำว่าสวัสดีไปนะครับ อ่ะ ก็ในจริงๆใน Abdul Chatbot มันจะดีนะครับ แต่ว่า เอ่อ เราควรจะรู้ของ ไลน์ ไว้ด้วยนะครับ อ่า มีฟีเจอร์หลายๆอย่างนะครับ ค้นหาสมมติค้นหา x dev อ่ะ ตัวของ Abdul Bot นะครับ มันก็จะ search xdev นะครับ อ่า ที่เราเรียนไป อี พี ที่แล้ว สัปดาห์นี้นะครับ ก็จะมาสอนเกี่ยวกับ Line Manager นะครับ Line Official Manager Account นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตอนที่เราล็อกอินเข้ามานะครับ บอทเราจะชื่อว่า xd Intel Bot นะครับ ตรงกับใน ไลน์ นะครับ อ่า แบบนี้ มาดูกันว่ามันมีคำสั่งอะไรที่เราจะใช้งานได้บ้างนะครับ อันแรกคือ broadcast ครับ broadcast เนี่ย มันจะมี เอ่อ ข้อมูลลึกๆอยู่ตรงที่ สมมุติว่ามีคน add บอทเรามา ห้าร้อย คนนะครับ broadcast เนี่ย ถ้าเรา broadcast ก็คือส่งข้อความให้ทุก user นะครับ ทุกบัญชีที่ add เรามาเนอะ ก็ ห้าร้อย นะครับ จะสามารถส่งได้เพียง สอง ครั้งนะครับ อ่ะ หลายคนงงว่า เอ้ย ทำไมมันข้อความส่งฟรีเนี่ยมันคือศูนย์ไม่ใช่เหรอ ถ้าส่งสองครั้งมันก็ควรจะเป็นสองสิ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ก็คือจะนับตามจำนวน user ของเรานะครับ ถ้าสมมติเรามี user เอ่อ ที่ add เรามานะครับ หนึ่งพัน คน ส่งครั้งเดียวก็ครบจำกัดแล้วนะครับ อ่ะ แต่ว่ามีข้อมูลอยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่าสมมุติเราจะ broadcast ใช่ไหม ใน broadcast ครั้งหนึ่งเนี่ย คือหนึ่งข้อความใช่ไหมครับ หนึ่งข้อความเนี่ย มันจะมีให้เราสามบอลลูนนะครับ บอลลูนคืออะไร บอลลูน อย่างเช่นผมใส่สติกเกอร์นะ อันแรก อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งบอลลูนนะครับ ถ้าเราจะเพิ่มอีก เป็นสติกเกอร์ที่สองนะ อ่ะ เอานี้ อันนี้ก็คือสองบอลลูนนะครับ เราเพิ่มอีกนะครับ อ่ะ อันนี้สังเกตว่ามันจะไม่มีปุ่มเพิ่มนะครับ ก็คืออันเนี้ยนับเป็นสามบอลลูนนะครับ เราส่งไปนับเป็นหนึ่งข้อความนะครับ เข้าใจไหมครับ ถ้าเราส่งไปนับเป็นหนึ่งข้อความ ถ้าผมกดส่งตรงนี้ปุ๊บ มันจะ broadcast ทั้งหมดไปถึงเพื่อนนะครับ ซึ่งผมจำไม่ได้แล้วว่าผมให้ใคร add อันนี้ไปบ้างนะครับ อ่า พอผมกดส่งปุ๊บ มันก็จะเด้งขึ้นมาในไลน์นี้นะครับ เป็นส่งมาทาง user โดยตรงเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะใช้ เอ่อ ใช้ข้อความส่งหนึ่งข้อความนะครับ คูณด้วยจำนวนเพื่อนนะครับ สมมุติเรามีเพื่อนห้าคน มันก็จะกินไปห้าข้อความนะ โดยที่มันไม่สนนะครับว่า ว่าเราจะส่งมากี่บอลลูน เพราะว่ามันให้ max มาสามบอลลูน อันที่สอง ไทม์ไลน์ ไทม์ไลน์นี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ข้อความทักทายเพื่อนใหม่ อันนี้ก็ ถ้าเราใช้เป็นบอทเนอะ บอทมันจะปิดนะครับ อ่ะ ที่ผมสอนไปครั้งที่แล้ว หรือสองครั้งที่แล้วเนี่ย มันจะปิดนะครับ ก็หากใครจะใช้นะครับ ก็ต้องยกเลิกบอทก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ย มันจะเอาชื่อในไลน์ของท่านนะครับ มาแปะเอาไว้ อ่า อ่ะ โอเค อันนี้ข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะครับ มันจะใช้ตัว keyword คล้ายๆตัวบอทเลย เพียงแต่ว่า มันไม่สามารถเรียนรู้ได้นะครับ มันจะแบบต้องเป๊ะเลยนะครับ อ่ะ สมมติผมเขียน test หนึ่ง สถานะเปิดนะครับ keyword สมมติผมเขียนว่า รีบหน่อย อ่ะ ผมก็จะให้มัน output นะครับ ข้างบนคือ input ข้างล่างคือ output ผมจะให้มัน output ออกมาว่า รีบแล้วนะครับ อ่า ลองกดบันทึกการแก้ไขนะครับ อ่ะ มาลองเล่นกันดูนะครับ รีบหน่อย เฮ้ย ภาษา รีบหน่อย บอทมันไม่ตอบนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ปิดตัวนี้นะครับ ปิด เอ่อ บอทที่มันปิด webhook ที่มันเชื่อมกับ line bot ถ้าจะปิด ปิดยังไง กดตั้งค่านะครับ แล้วก็ messaging api นะครับ อันนี้ก็คือ เอ่อ สามารถปิดได้เลยนะครับ นี่ ให้มากดตรงนี้นะครับ เป็นแชทครับ ฟึบ ฟึบ อ่า พอได้เป็นแชทปุ๊บ บอทจะสามารถตอบเราได้แล้วนะครับ เอ่อ ต้องตั้งค่านี้ด้วยนะครับ Smart Chat นะครับ อ่า ถ้าจำไม่ผิดน่าจะได้แล้ว อ่ะ เห็นไหมครับ มันจะไม่ขึ้นอ่านแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะครับ โดย โดยตรงนะครับ อ่า ถ้าสมมติผมพิมพ์รีบ มันก็ตอบมาอีกแบบหนึ่ง ซึ่งอันเนี้ยเราสามารถไปแก้ไขได้นะครับ ก็ข้อดีของ Manager Account มันก็มีเยอะนะครับ ก็ลองไปศึกษาได้ หรือว่าศึกษาจากคลิปผมก็ได้ เดี๋ยวจะเร่งทำคลิปเพิ่มนะครับ อี พี นี้อีกสักนิดแล้วกันเนาะ อ่า อันนี้ก็ตั้งค่าเสร็จแล้วนะ ก็ Rich Menu คืออะไร เดี๋ยวผมมาพูดใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ ก็ อ่า อันนี้ Line Chat นะครับ เราสามารถ เราสามารถมาดูแชทได้นะครับ ถ้าเราใช้บอทเราจะไม่สามารถดูแชทได้นะครับ นอกจากจะเข้าไปดูในตัวเว็บของอับดุลเลยนะครับ ก็ อี พี นี้จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ